สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับช่องแม่ใหญ่แอ๊กบ้านสวนเช่นเคยนะคะ วันนี้ <laughs> แม่ใหญ่แอ๊กบ้านสวนจะพามาชมบอนสีที่เป็นเบบีแล้วก็ผ่าหัวเอาไว้นะคะ ชุดนี้มีทั้งอะไรนะหนุมานอมพลับพลาเนี่ยกำลังสวยนะคะ ไม่สวยไม่แพ้กับต้นใหญ่เลยนะคะ แต่ก่อนเคยดูแต่ต้นใหญ่ๆนะคะ วันนี้เอาต้นเล็กเบบีมาให้ชมนะ อันนี้เป็นหนุมานอมพลับพลานะ ใช้ดินธรรมดาแล้วก็มีออสโมโคสโรยลงไปนิดหน่อยนะ ไปตลาดเจอมาก็เลยเอามาโรยๆทิ้งไว้ เนี่ย อันนี้พระนครหายไปแล้ว2ใบ <laughs> หายไปแล้ว2ใบ นี่แดงแจ๊ดแดงแจ๋มาเลยนะคะ พระนครเบบี <laughs> หาชมนะแม่ใหญ่แอ๊กเลี้ยงไว้ปลูกไว้ประดับบ้านนะคะ เนี่ยอันนี้ก็พระนครแดงแจ๊ดแดงแจ๋ใส่ป้ายไว้ด้วยกลัวลืมนะคะ แดงแจ๊ดแดงแจ๋มาแล้วอ่ะเนี่ยอันนี้หนุมานอมพระพรานะคะ เนี่ยอีกต้นหนึ่งพระนคร อันนี้พระนครนี่ใบแดงนิดเดียวเองนะ มันเป็นผ่าสังเกตดูนะผ่าหลายครั้งแล้วผ่าบอนสีนี่ ถ้าเจอด้านที่เป็นเขี้ยวหัวมีหัวออกมานิดๆนี่เวลาเราผ่าแล้วมันจะได้สีของต้นมาเร็วมากนะคะ สีแท้ๆของเขามาเร็วเนี่ย อย่างนี้พระนครเนี่ยด้านที่เป็นเขี้ยว แต่ถ้าชิ้นไหนที่เป็นชิ้นขาวๆหรือไม่ใช่ด้านที่เป็นเขี้ยวเยอะๆน่ะ มันก็จะออกมาแบบเขียวๆซะก่อนเนี่ยพระนครนะเนี่ยนะคะ แต่ก็จะแดงมานะคะ หลอดใบข้างล่างเริ่มแดงแล้วนะมาดู อันนี้หนุมานเข้าเฝ้านะคะ เนี่ยได้3ใบ ได้3ใบ หลอดที่4กำลังแดงมาแล้วนะข้างล่าง มีหลอดมาแล้วนะคะ แดงอมชมพูมาแล้ว นั่นหมายความว่าพัฒนาการของเขาก็คงจะแดงไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้เป็นชายชลนะคะ ชายชลจากเขียวๆนี่ผ่าจากต้นแดงๆนั่นแหละนะคะ ก็กลับมาเป็นเขียว เขียวก็กำลังจะแดงแล้วนะคะ ข้างล่างมีหลอดเล็กๆอยู่น่ะ แดงขึ้นมาเลย ปลายเริ่มเห็นปลายแพรมๆแล้ว แต่ใบเขาบังอยู่เนี่ย ถ้าดูด้วยตาเปล่าเนี่ย เริ่มแดงมาแล้วนะคะ นี่ เนี่ยชายชล อันนี้ไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรแม่แยกจำไม่ได้ ใครรู้ก็บอกด้วยนะ มันคล้ายๆกันต้นเล็กพวกนี้ไม่ อันนี้ไม่ได้ใส่ป้ายนี่แหละโทษของการไม่ใส่ป้ายชื่อนะ ก็เลยจำไม่ได้ ต้นอื่นใส่ป้ายชื่อเบบีนี่มันถึงจะจำได้นะคะ ก็มีต้นอื่นหลายต้นอยู่เหมือนกันนะคะอันนี้ชมชุดนี้ไปนะคะแม่ใหญ่แอ๊กชอบชุดนี้ มันเป็นบอนที่แบบออกมาแล้วมันมีแดงมีเขียวอยู่ด้วยกันเนี่ยสวยมากเนี่ยอย่างพระนคร เนี่ย ก็ชอบดูนะคะ เอามาฝากท่านผู้ชมเบบีแบบนี้เราก็มีความสุขแล้วค่ะ เนี่ย ใบออกมา ใบต่อๆไปก็จะเริ่มกัดสีก็จะมีสีแดงผสมมาเรื่อยๆแบบนี้ละค่ะ เนี่ย ถ้าเป็นฝั่งโน้นให้ดูนิดๆนะเป็นลูกไม้ลูกไม้แม่ใหญ่แอ๊กก็เยอะอยู่นะ ไม่ได้เลี้ยงในตู้อบนะคะอันนี้เลี้ยงแบบ <laughs> กลางแจ้งเลยล่ะค่ะมีสแลนอยู่ 50% นะคะ ก็พามาชมนะคะ รุ่นที่เป็นเบบีเลยวันนี้นะใครชอบก็หามาปลูกได้นะคะ นี้กะว่าปลูกไว้ รออีกจักประมาณ3 เดือนเนี่ยโอ้โหคงจะได้ขยายพื้นที่แล้ว นะคะ ถามว่ารดน้ำทุกวันไหมไม่ได้รดน้ำทุกวันเลยนะคะนี่แม่ใหญ่แอ๊กรดมาได้ น้ำนี่แห้งไปได้2 วันแล้วก็ยังไม่ยอมรดยอมเติมเพราะว่า ดินในกระถางยังชุ่มชื้นอยู่และอีกอย่างหนึ่ง ก็ป้องกันเรื่องลูกน้ำยุงลายด้วยนะคะแม่ใหญ่แอ๊กก็เลยปล่อยให้น้ำมันในข้างล่างนี่แห้งสนิทไปก่อนนะยังไม่เติมเดี๋ยวพรุ่งนี้จะค่อยเติมน้ำใหม่นะคะ จะเติมน้ำใหม่ก็คือจะเอาน้ำมารดนั่นเองรดน้ำก็แค่สัปดาห์ ละครั้งนะคะอย่างมากก็2 ครั้งแค่นั้นเองไม่ได้รดทุกวันนะคะถ้าปลูกแบบนี้มันง่ายและสบายอันนี้กล่องโฟมเนี่ยซื้ออาหารมา ก็เลยได้ นะซื้อผลไม้มา ก็เลยได้โฟมมาเอามาลองดีอย่างหนึ่งนะคะแต่ถ้าไม่มีก็ใช้กระบะแบบนี้ก็ได้ก็ไม่แพงนะนี่20 บาทนะคะ โน้นทางโน้นน่ะเนี่ยอันนี้หนุมานอมพลับพลานะต้นใหญ่แล้วใบกำลังกัดสีทางโน้นก็เยอะอยู่เหมือนกันแต่ว่า คงไม่ได้ก้าวไปถ่ายให้ดูนะอยู่ดูแถวนี้แหละพาดูต้นเบบีแถวเนี้ย สวยๆนะคะใครชอบก็หามาปลูกได้ค่ะ เนี่ย <laughs> ใช้น้ำธรรมดานี่แหละรดนานๆทีก็จะมีน้ำปุ๋ย ที่ทำไว้เองน่ะ รดด้วยปุ๋ยชีวภาพนะคะ ไม่ค่อยได้ใช้สารเคมีเท่าไหร่หรอกค่ะ เนี่ยก็มีแต่ออสโมโคสแล้วไปเห็นตลาดเขาขายถุงละ20 บาทก็เลยมาเอามาหว่านลงแต่ก็ไม่ได้ครบทุกกระถางเลยได้น้อยนิดเดียวเองนะถุงละ20 บาท แต่ก็ใช้ปุ๋ยธรรมชาติที่บ้านนี่แหละดีกว่านะคะ และทนทานนานด้วยนะคะ อยากจะรู้ว่าเลี้ยงแบบบ้านๆแบบแม่ใหญ่แอ๊กเลี้ยงนี่มันก็โตได้เหมือนกันนะคะเนี่ยออกมา3ใบก็3ใบเหมือนกันนะคะ เพียงแต่รักษาอย่างเดียวก็คืออย่าให้ศัตรูลงก็พอนะคะ ที่สวนของแม่ใหญ่แอ๊กนี่ศัตรูตัวฉกาจเลยนั่นก็คือหอยนะคะหอยเจดีหอย อะไรที่มันไต่ไต่ไต่อยู่นะกับแมง อะไรนะ เรียกอะไรหอยทากอ่ะไม่มีฝาน่ะแม่ใหญ่แอ๊กก็ <laughs> ไม่มีตัวอย่างให้ดูเนาะเพราะต้องลงมาดูตอนหัวค่ำกลางคืนอันนี้เดินมาดูตอนกลางวันนะเนี่ยน้ำแห้งหมดไม่ได้รดน้ำมา2 วันแล้วนะคะเนี่ยวิธีการเลี้ยงของแม่ใหญ่แอ๊กก็อย่างนี้แหละนะคะ น้ำปุ๋ยหมักชีวภาพก็เจือจาง1บัวใหญ่ๆก็1ฝาขวดน้ำมาแหละเอา มาใส่ในน้ำในบัวน่ะก็เอามาลดเลยนะวันไหนขี้เกียจหน่อยก็ เอาปลายสายยางเลยนะคะรุ่นนี้แต่เป็นปลายสายยางที่แบบเป็นฝอยเลยนะคะ มีหัวบัวใส่ เนี่ย ใครชอบก็หามาปลูกนะแม่ใหญ่แอ๊กพาชมเพียงเท่านี้แหละนะคะ ใครชอบก็หามาปลูกได้นะคะดินก็ดินในบริเวณบ้านนี่แหละเป็นดินไม้ใบไม้ผุดินตามหนองคลองนี่แหละนะคะ ที่เคยทำคลิปให้ดูนั่นแหละนะคะ ไม่ได้ผสมอะไรมากมายนะคะแค่มีความชื้นก็สวยได้แล้วนะคะ อย่าให้น้ำแห้งมากก็พออันนี้ถือว่ายังไม่แห้งมากนะในกระถางในชุ่มชื้นมากเลยนะคะ วันนี้จากลาแล้วนะคะฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามแม่ใหญ่แอ๊กด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ